ท่านผู้น่าสงสาการจังหวัดสุพรรณบุรีที่รบโดยการเนี่ยก็เป็นวันตัดสินคดีของท่านที่จะไปทุกแห่งท่านจะไม่ใช่ใครเลยที่ก่อและที่รบทั่วราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับขึ้นมากล่าวพราอมรับการโทษองภูมิภาคจังหวัดสุพรรณบุรีและเครือพี่น้องชาวพนักงานจังหวัดให้เกียรติผู้ตรวจ ที่กขนนงก็จะเป็นองไ่หประมาณนี้ไม่เท่าไหร่เยะนี่าคุณนองส่เป็นเท่าไหร่หมดเลยี่ยาคุณแม่หไทยสูทชุเปืนอารีต่งๆอะไรต่างที่ชรดือนะจี่กเปนไ้งอยาแยัี่เป็นาหมอเยนรบี่ห้าาวี่เ๋มากเลยบบ่